โอ้ โอ้ ยเอ้ยนางเอ้ย เด็กเด็กเอ้ยเอ้ย เชิญผู้ศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะมารวมสืบสานตำนานของหอยแปดล้านกว่าปี มีมาไม่น้อยอยู่วัดเจดีย์หอยเมืองปทุมธานีหลวงพ่อทองกลึงเป็นเจ้าอาวาสท่านได้ประกาศจะสร้างพระเจดีย์เอาเปลือกหอยอายุละแปดล้านกว่าปี มาสร้างเจดีย์ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย หนึ่งเดียวในโลกให้คนกล่าวขานให้เป็นตำนานละอันแสนยิ่งใหญ่ สิบสองเมษายนสองห้าห้าห้านี่ไง เปิดให้ชาวไทยและผู้มีจิตศรัทธา มาร่วมทำบุญและเพิ่มพูนและกุศลจารึกชื่อตนบนเปลือกหอยนี้นะเปลือกหอยนางรมยักษ์ของโบราณนานมา ผู้คนศรัทธา กันมายาวนานหลวงพ่อทองกลึงท่านได้ตระหนัก โอ้ย โอ้ย หลวงพ่อทองกลึงท่านได้ตระหนักละเอาเปลือกหอยยักษ์ มาเรียงซ้อนกันแล้วแต่งด้วยปูนให้สูงตระหง่านห้าสิบเก้าเมตรโดยประมาณละเชิญท่านมาดู มหาเจดีย์งดงามวิไล สุด จะยิ่งใหญ่ หนึ่งเดียวเลิศรู้ไว้ให้ชาวไทยนะชาวโลกไว้ดูของจริงมีอยู่จะขอบรรยาย ความเป็นมา ของเปลือกหอยนางลมยักษ์บางคนก็ทัก เอามาจากไหน บางคนถามว่าเอามาได้อย่างไร จะขอขานไข ให้ท่านได้ฟัง เมื่อปีพศ สองห้าสองสามได้เลิกดีงามหลวงพ่อท่านนั่งนั่งสมาธิ ตรองตรีหลายครั้งเห็นคนแต่งตัวดัง กษัตริย์โบราณ ได้บอกท่านว่าใต้พื้นดินนี้ตรงสถานที่ท่านนั่งอยู่นั้นมีสิ่งมงคล คุณค่ามหาศาลเป็นของโบราณมีอยู่มากมาย
ตรีเพชรโปรดักชั่น ทีทีวีนิว รับผลิตสื่อโฆษณา วิทยุ โทรทัศน์ มิวสิกวิดีโอ ภาพยนตร์ สารคดี ตัดต่อวิดีโอ รับทำขวัญนาค โดยศิลปินแห่งชาติชั้นนำ รับจัดงานแสดง แสง สี เสียง ดารา นักร้อง ตลก ให้บริการเช่ากล้อง ถ่ายทำภาพยนตร์ และสื่อมัลติมีเดียทุกชนิด นิตยสารทุกประเภท รับปั๊มแผ่น ดี วี ดี วี ซี ดี ครบครัน ครบวงจร กับตรีเพชรโปรดักชั่น ใกล้ไกล ในราคาที่เป็นกันเอง สนใจสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สี่ สี่ หรือคลิกไปที่ ที ที วี นิว ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ตรีเพชรโปรดักชั่น ที ที วี นิว
หลวงพ่อทองตรึงท่านก็วางเฉยปล่อยปละละเลยไม่คิดสงสัยสองสามสี่ครั้งก็ปล่อยวางเรื่อยไป ไม่คิดอะไรแต่ในใจยินดีท่านนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่บ่อยๆหลวงพ่อก็ปล่อยละทำไม่รู้ไม่ชี้ปีกว่าผ่านไปละท่านก็เห็นนะอีกทีแต่ว่าครั้งนี้ไม่เหมือนก่อนมา ท่านเห็นละบุรุษแต่งกายตราการเป็นกษัตริย์โบราณงดงามหนักหนาบริวารมากมายแต่งชุดไทยลานตามากเหลือขนานาลายหมื่นแสนนายมาพูดคุยกับท่านพระผู้ทรงศีลให้นำของใต้ดินขึ้นมาให้หมดได้ไหม แล้วนำมาเก็บนะรักษาเอาไว้อย่าเอาไปให้ใคร ท่านจงเชื่อเรา ให้เก็บเอาไว้ไม่ต่ำยี่สิบปีแล้วนำมาสร้างเจดีย์ถวายพระพุทธเจ้าถ้าหากว่าใครได้ร่วมสร้างกับเรา ผู้นั้นนั้นเราจะได้กุศลมากมาย เจ้ากรรมนายเวรได้บุญนะทวนทั่วมีทุกข์ในตัวนะเจ็บป่วยก็หาย จะมีแต่สุขนะทรัพย์สินมากมายพูดจบแล้วไซ ก็หายไปพลันนะหลวงพ่อท่านเก็บนะเอาไว้ในใจ หลวงพ่อท่านเก็บนะเอาไว้ในใจ ไม่บอกใครๆให้รู้ทั้งนั้นจนถึงปีสองหกครั้งแรกชาวบ้านรวมขุดบ่อช่วยกันนะทั้งหญิงทั้งชายก่อนจะขุดบ่อ หลวงพ่อทองคลึงให้อดนึกถึงละนิมิตละไม่ได้จึงทำมาพิธีละบวงสรวงกราบไหว้ ธูปเทียนดอกไม้บอกเจ้าที่เจ้าทางบอกเทวดาละฟ้าดินให้รู้ขณะขุดบ่ออยู่อย่าให้มีภัยสักอย่างอย่าให้เกิดอันตรายละขออย่าให้ดินพังให้ปลอดภัยทุกอย่างสำเร็จดังใจ จึงให้รถขุดนะเริ่มทำงาน โอ้ย เอ้ย จึงให้รถขุดนะเริ่มทำงานอีกทั้งชาวบ้านช่วยกันนะควักไขว่ ชาวบ้านช่วยกันรถนะก็ขุดไป ต้องตกกระจายละเจอหอยโบราณ
ตรีเพชรโปรดักชั่น ทีทีวีนิว รับผลิตสื่อโฆษณา วิทยุ โทรทัศน์ มิวสิกวิดีโอ ภาพยนตร์ สารคดี ตัดต่อวิดีโอ รับทำขวัญนาค โดยศิลปินแห่งชาติชั้นนำ รับจัดงานแสดง แสง สี เสียง ดารา นักร้อง ตลก ให้บริการเช่ากล้อง ถ่ายทำภาพยนตร์ และสื่อมัลติมีเดียทุกชนิด นิตยสารทุกประเภท รับปั๊มแผ่น ดี วี ดี วี ซี ดี ครบครัน ครบวงจร กับตรีเพชรโปรดักชั่น ใกล้ไกล ในราคาที่เป็นกันเอง สนใจสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สี่ สี่ หรือคลิกไปที่ ที ที วี นิว ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ตรีเพชรโปรดักชั่น ที ที วี นิว
ผมไปจู่โจมไปแล้วครับ เขาคิชกูฏและทำให้ผมหายปวดหายเมื่อย ก็ น้ำมันของหลวงพ่อเขียนนะครับ สูตรดั้งเดิมนะครับ เจ้านายหายปวดหายเมื่อยสบายครับ ขึ้นเขาคล่องตัวเลยครับ
ภาพยนตร์ สารคดี ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ และยังให้เช่ากล้อง ทั้งยังรับปั๊มแผ่นซีดีดีวีดี รับจัดงานเวที ดนตรี ดารา นักร้อง แดนเซอร์ ตลก ตรีเพชรนารายณ์พันธ์